โอ้น้องเก่งจังเลย ให้พี่โอจับได้นะ ระวัง เห็นไหมน้องฮะ นี่ไงไม่อยู่ใกล้ นั่งตรงๆอ่าไม่หล่นหรอก
ทำไมต้องใส่
หนีบไว้ไม่ให้เข้าตาไงลูก พี่ตัดเลยเหมือนเหมือนลุงเอกเลย ไม่เป็นไรเลยลูกเหมือนของลุงเอกไหมเนี่ยเหมือนของลุงเอกเลยสีทองเหมือนกันเลย เก่งดูกระจกเลยลูก ไม่ต้องเอียงหัวดูกระจกเลยลูกจะได้เสร็จเร็วเออเออเก่งจังเลยลูก เออเก่งจัง นั่งหน้าตรงๆนะลูกอ่า น้องเก่งจังเลย พอแล้ว อะไรพอแล้ว โอ้โหน้องอุโซมาตัดผมครั้งนี้เก่งจังเลยลูก ไม่ต้องหันไปหันมานะ เออ เก่งมากเลยเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะเนี่ยตัดผมเห็นยัง เดี๋ยวบอกเพื่อนด้วยนะว่าไม่ต้องกลัวเลยไม่เจ็บเลยเนี่ย ไหนมองกล้องมองกล้องด้วยครับบอกเพื่อนว่าไงตอนนี้โอทนทำอะไรอยู่อะเล่นเกมเหรอ
เล่นเกม
แล้วโอทนตัดผมเสร็จแล้วใช่ไหมบอกเพื่อนซิว่าไม่เจ็บเลย
ไม่เก็บเลย
เออแล้วอย่าลืมกดอะไรบอกดูกล้องด้วย
ลืมกด อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
สบายไม่คือไม่มีใครกดแชร์
อ่ะกดอะไรล่ะ กด Subscribe
กดกระดิ่งกดกระดิ่งกด subscribe
อ่าแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับปิดคลิปก่อน
บ๊ายบาย